ฮัลโหลก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าเสื้อสูบของรถ2จังหวะนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำก่อนที่เราทำการ modify นะครับ ผมก็อยากแนะนำก่อนนะครับ ว่าเสื้อสูบเขาทำอะไรนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับช่อง port นะครับ เราต้องรู้จักหน้าที่ของมันก่อนที่เราจะทำการ modify นะครับ ผมก็อยากแนะนำก่อนนะครับ ไม่อยากให้มันเสียของนะครับ บางทีมือใหม่นะครับ ทิ้งเลยนะครับ ไปแยงรูแบบว่าผิดนะครับ ทิ้งได้เลยนะครับ ในรถ2จังหวะเสื้อสูบมันจะมีรูอยู่นะครับ ซึ่งรูพวกนี้เขาเรียกว่า port นะครับสำหรับมือใหม่หรือคนที่ไม่เคยเล่น2จังหวะอาจจะไม่รู้จักมันเลยนะครับ มันไม่เหมือนรถ4จังหวะที่ใช้ใบวาล์วนะครับ รถ2จังหวะเขาจะใช้รู port นะครับ ใช้ลูกสูบในการเปิดปิดนะครับ port ไอเสียก็เอาไว้คลายไอเสียออกนะครับ แล้วก็ช่องข้างๆนี้นะครับ เขาเรียกว่า ID นะครับ port ID นะครับ port ไอเสียมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ช่องท่อไอเสียนะครับ ครับผม ก็ ถ้าคนทั่วไปนะครับ คนที่ไม่รู้จัก หรือไม่เคยโมรถสองจังหวะ อาจจะรู้จักแค่ port ไอเสียกับ port ID นะครับ แต่ที่จริงนะครับ port นะครับ มันจะมีหลายช่องนะครับ มันก็มีชื่อของมันและหน้าที่ของมันอีกนะครับ ไม่ใช่แค่เติม ID อย่างเดียวนะครับ เหมือนรถสี่จังหวะนะครับ ครับผม ไอรูพวกนี้นะครับ มันก็มีชื่อของมันอยู่นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับสองตัวนี้เขาเรียกว่า port เติมนะครับ แต่บางช่างนะครับ บางคนนะครับรวมถึงผมเองนะครับ ช่องนี้จะเรียกว่า port กวาดนะครับ port กวาด ตรงนี้ port กวาด ตรงนี้ port เติมนะครับ และตรงนี้นะครับ ตรงข้ามกับ port ไอเสียนะครับ ตรงนี้เรียกว่า port ไล่นะครับ ไอ port ไล่ตรงนี้นะครับ เขาเอาไว้หน้าที่ไล่ไอเสียนะครับ ไล่ไอเสียโดยการดูดไอดีเข้าไล่ไอเสียนะครับ มันดูดเอาไว้ไล่ไอเสียนะครับ นี่แหละสาเหตุที่ทำให้รถสองจังหวะแดกน้ำมันนะครับเปลืองน้ำมันกว่ารถสี่จังหวะนะครับ เพราะว่ารถสองจังหวะใช้ ID เอาไว้ไล่ไอเสียออกนะครับ มันจะสะอาดกว่านะครับ และมันจะกินน้ำมันนะครับ แดกน้ำมันนะครับ แต่รถจะแรงกว่านะครับ มันจะแรงนะครับผม ก็ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้ายิ่งมันไล่สะอาดนะครับ เราเปิดยังไงก็ได้นะครับ ให้มันไล่ไอเสียได้ดีนะครับ ไล่ไอเสียให้ออกแบบว่าสะอาดนะครับ ออก ให้สะอาดที่สุดนะครับ มันจะแรงเลยนะครับ แต่ถ้าเราเปิดไม่ดีนะครับ มันจะไม่ไล่เลยนะครับ บางทีเปิดผิดนะครับ มันไม่ไล่ ไอเสียเลยนะครับ แย่ลงเลยนะครับ ก็พอเติมนะครับ มันก็เติมไม่ดีนะครับ ก็จะต้องเปิดไปว่าเติมแบบพอดีนะครับ บางทีครับ ถ้าเปิด เยอะเกินไปนะครับ มันก็ไม่วิ่งครับ ไอดีเยอะเกินก็ไม่ดีนะครับ มันจะแฉกนะครับ เปียก ครับเผาไหม้ไม่ดีนะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ต้องพอประมาณนะครับ ก็เปิดตามหน้าที่ของมันนะครับ port ไล่ก็เอาไว้ไล่ไอเสียนะครับ port เติมก็เอาไว้เติมนะครับ port กวาดก็เอาไว้กวาดไอเสียนะครับ ท่อนะครับ นี่ครับ port ไอเสียนะครับ ก็เอาไว้คายไอเสียนะครับ เปิดให้มันคลายได้ดีนะครับ แต่อย่าเปิดเยอะนะครับ มันจะรอรอบนะครับ บางทีเยอะเกินนะครับ ก็ทิ้งได้เลยนะครับ ไม่วิ่งนะครับ ต้องพอประมาณนะครับ ก็คือ สำหรับมือใหม่นะครับ ผมอยากแนะนำให้ ฝึกนะครับ หัดเปิด port ไอเสียก่อนนะครับ อย่าไปยุ่งกับ port ไอดีนะครับ เพราะว่า port ไอดีนะครับ พวกนี้นะครับ มันจะมีมุมของมันนะครับ ไม่ใช่แค่กว้างนะครับ สูงกับกว้างอย่างเดียวนะครับ แต่มุมของมันนะครับ มุมฉีดของมันนะครับสำคัญนะครับ ไม่งั้นถ้ามุมฉีดมันไม่ได้นะครับ อาจจะทิ้งได้เลยนะครับ แย่กว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าเปิดเก่งนะครับ เปิดได้นะครับ แต่ port ไอเสียนะครับ การเปิดนะครับ ก็ลองเปิดประมาณ1 มิลก่อนนะครับ ฝึกนะครับ เปิดสูงนะครับ ความสูงก็คือรอบนะครับ ยิ่งสูงนะครับ ก็รอบก็จะมี เยอะนะครับ ในรอบปลายนะครับ แต่รอบต้นนะครับ จะแย่ลงนะครับ ถ้าเราเปิดนะครับ แต่ถ้าเราเปิดพอดีนะครับ ต้นและ กลางปลายก็ดีนะครับ แต่บางคนนะครับ ที่เก่งๆครับ เขาอาจจะเปิดได้เยอะนะครับ และเขาไปแก้ที่ฝาสูบนะครับ เพื่อเพิ่มกำลังนะครับ ก็คือการปาดฝาสูบนะครับ มันก็มีวิธีของมันอยู่นะครับ ไม่ใช่ปาดเหมือนรถสี่จังหวะนะครับ มันก็มี นะครับ หน้าที่ของมันอีกนะครับ และเปิดข้างๆนะครับ ก็คือกำลังนะครับ รถยิ่งเปิดได้เยอะนะครับ ข้างๆนะครับ ก็รถของคุณนะครับ ก็จะมีกำลังเยอะขึ้นครับ แต่อย่าเปิด เยอะนะครับผม ถ้าเปิดเยอะมันก็ไม่ดีนะครับ มันก็ ตรงนี้นะครับ เปิดตามขนาดลูกสูบนะครับ เปิดเยอะมันก็ต้องทิ้งนะครับผม พังนะครับ หรืออาจจะต้องไปคว้านเสื้อสูบใหม่นะครับ เพื่อให้มันรองรับนะครับ มันขึ้นอยู่กับลูกสูบด้วยนะครับ ก็อย่าเปิดเยอะนะครับ บางทีนะครับไอดีรั่วได้นะครับ เปิดพอประมาณนะครับ ก็ลองเปิดสัก1มิลก่อนนะครับ ข้าง1มิล ยกสูง1มิลนะครับ อย่าไปเยอะ อย่าไปเปิดเยอะนะครับ มือใหม่นะครับ ก็หัดดูนะครับ แต่ถ้าเรามีเสื้อสูบเยอะนะครับแบบว่าจะลองดูนะครับ ก็ลองเปิด1มิลนะครับ ลองขี่ดูนะครับ ก็เปิดอีก1มิลนะครับ ขี่ดูนะครับ ตรงไหนที่แรงที่สุดนะครับ ก็ตรงนั้นนะครับ เราเปิดจนกว่ามันแบบว่าไม่มีแรงนะครับ ไม่ว่ามันไม่วิ่งแล้วนะครับ เราก็จดดูนะครับ จดแล้วก็เราก็รู้นะครับว่ารุ่นนี้ลูกขนาดนี้ เปิดสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นสูตรของเราเองนะครับ ผมก็พูดถึงหลักการของมันนะครับ ถ้าเรารู้นะครับ วิธีการไล่นะครับ เราก็จะรู้ เราก็จะมีสูตรของเราเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไป ตามสูตรของคนอื่นนะครับ บางทีคนอื่นเขาบอกนะครับ เขาบอกไม่หมดหรอกครับผม ก็สูตรดีๆนะครับ ถ้าเขาจะไปบอกทำไมนะครับ บางช่างนะครับ ดูเหมือนจะบอกหมดนะครับ ไม่หมดหรอกครับผม ถ้าเขาบอกหมดนะครับ แบบว่าเขาสู้เราไม่ได้สิ ว่าเราทำตามเขาได้ เราก็สามารถเอาชนะเขาได้ เขาก็ไม่บอกหมดนะครับผม เขาบอกแบบว่าเขา พอประมาณสัก 20% ก็เยอะแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ผม บอก วิธีการหาแบบ ว่าเรามีสูตรของเราเองนะครับ แต่เราต้องลงทุนหน่อยนะครับ ก็ ต้องลงทุนต้องลองเยอะๆนะครับ เราถึงจะมีสูตรของเราเองนะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ถ้าทำคลิปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป ต่อนะครับ ถ้า พูดเกี่ยวกับ การแยงอะไร ทั้งหมดนะครับ มันก็จะยาวนะครับ มันไม่ดีนะครับ ถ้าไลฟ์สดนะครับ มันก็พอได้นะครับ แต่ทำคลิปมันก็ ยาวเกินนะครับ มันน่ารำคาญนะครับ มันน่าเบื่อนะครับ ก็ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ มีอะไรก็สอบถามกันได้นะครับ